เด็กๆก็แมงซุกซน
มึงดูตัวไอ้งอกดิ <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ โคตรเกย์อะ ไป
เหนื่อยไอ้เจ้า
ไฟฉาย กดกดอะไรอะกดอะไรเปิดอะไฟฉายกดอะไรเปิดกดคลิก อันนี้อะไรเนี่ย อืม
ตูมตูมตูตูมตูม
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้อะไรเนี่ย
ผมไม่รู้ไง
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เขาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไงจะอะไร
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้อะไร
เออไม่รู้ผมไม่รู้
ก็บอกว่าไม่รู้
เนี่ย โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้
กดกดเปิดเลยกดเปิดเลย
เออของจริง โอ้
เฮ้ยโอ้ยผีกลัวโอ้ย
ย ไม่ได้เล่นแบบโปรแล้วเปิดฟูลไบเอออยากเล่นโปรอ่ะอยากเล่นโปรอ่ะเออ
อ้าว เล่นเล่นเลยครับเล่นเลยครับพี่ผมผมผมแนะนำไม่เล่นหรอก เฮ้ย
แล้วเวลาเอาของอย่างหนึ่งทำไงอ๋อ เปิดไงวะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บางเลย
เอ้ยก็เปิดไฟด้วยดิ
เอาไม่เอาไฟฉายมาเรา มันเอามาได้หลายอย่างอยู่นะ
มือ มือถืออะไรวะ เอ้าโอ้มองไม่เห็นโอ้ยเกมกาก ใช่
อ่ะส่งส่องให้ครับเดินเดินเลยครับนำ
อ่าได้ครับได้ได้ได้
นำ
นี่
ตามมา
นำเลยครับ
อาจตก
ตามมาตามมา
ผมผม ผมเสียสละให้ผู้สูงอายุเดินนำก่อนนะฮะ
หึ
<laughs>
ผู้สูงอายุโอ้มันเรียกซะแก่เลย
แล้วคุณจะวิ่งทำไมอะฮะผมให้เดินนะฮะผมให้เดินอะเฮ้ย
อ่าครับครับครับได้ครับได้ได้ได้
ดวงตาที่มองเธอ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
โอ้ยกลัวกลัวมีเถาวัลย์ด้วยกลัวกลัวโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไอ้สัตว์ปิดทำไมเราปิดทำไมปิดทำไมโอ้ยพี่โอ้ยอย่าอย่า
อุ้ยผีมา เอ้ยผีมา ปิดแม่งเลย
นี่นี่นี่เทพดูดินี่นี่ดู
อุ้ยบ้านหล่อเพิด เฮ้ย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 ไม่มีอะไร
สภาพ
โอ้ย ไอ้หงอกไปไหนแล้วมึงอะมึง solo player อะแล้วมึงระวังนะเว้ยมึงระวังตูดมึงไว้ให้ดีๆ
ไม่ได้เฟียวครับไอ้ผีเหี้ย
โอ้ยเหี้ยผีพ่อมึง
อุ้ย
ตกใจหมด กูตกใจจริงไอ้เหี้ยกูเปิดมากูเจอเหี้ยไม่รู้วิกขาวๆเอาหงอกมันไม่เดิน
In the name of the Lord นะ
มึงดูแค่เดินมึงเดินผีก็หนีมึงแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
สภาพ
ตัวมันหนีไม่น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เลย
ขนาดนี้แล้วผีก็หันตูดมาดีกว่า
เฮ้ย ไม่ตรงนี้เราดูแล้วเว้ยต้องไปฝั่งข้างในนู่น
ข้างในดูแล้ววันนิดนึงไม่ค่อยมีอ่ะ
น้องดูนิดเฮ้ยเอ้าเราเดินไปไหนกันหมดเลยเอ้าทำไมแมปมันใหญ่ยังวะมึงเลือกแมปใหญ่มาเหรอเฮียเอ้ยเฮียน่ากลัวว่ะดูดูอุ้ยเฮียตู้เสื้อผ้าแต่ห้องนี้ไม่มีอะไรนะเพราะว่าอุณหภูมิมันปกติเอ้ยสวัสดีครับ
แล้วคุณก็เรียกให้ถูกสิครับ
นี่ใช่
อุณหภูมิอะไร โอ้ กระจอกบ้านนอก
อ้าวทิ้งทิ้งทิ้งกูเฉย
ก็อุณหภูมิมันปกติครับอุณหภูมิมันปกติ
อุณหภูมิครับ โอ้ บ้านนอก เขาเรียกงี้ บ้านนอก
อุณหภูมิอะครับอุณอุณหภูมิอุณ
เออ
หณภูมิ
ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้
เออเออเออไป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 
<laughs> มา
เหี้ยเทพเหี้ย
เดินเทพเกียร์เออเออแม่มึงปิดประตูใส่หน้าตัวเองเฮ้ยเฮ้ยห้องห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เทพเอาสมุดมาวางเลยด่วนด่วนจี้ด่วนจี้ด่วนจี้ครับห้องนี้มันศูนย์องศาเลยครับ
ไหน ไหน ๆ ๆ อะ
อี เอ็น เอฟ ไม่ขึ้นนะ
อะ อา วางแล้ว
เออมา อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นวะแต่ว่ามันศูนย์เลยเนี่ยศูนย์จุดสองหกสองเนี่ยคืออะไร
หรือกูยังไม่กด อะไร เฮ้ย อี เอ็น เอฟ ต่ำขีด
เอ้ยวางวางดีครับวางดีครับเอ้ย
เดี๋ยวเปิดเพลง เดี๋ยวเปิดเพลงให้มันไหม?
อุ้ยอุ้ย
เชี่ยห้าขีดห้าขีดห้าขีด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ห้าขีด เหี้ย
ไปเถอะ
เฮ้ยกดกด J กด J กด J แล้วเราก็ อี เอ็ม เอฟ ห้าแล้วก็อุณหภูมิแช่แข็งอ่า อี เอ็ม เอฟ ห้าอุณหภูมิแช่แข็ง
ไม่รู้ ไม่รู้ ผมไม่รู้
อ่าเอ้ยมึงพูไปด้วยรอกูด้วยโอ้
ไม่รู้
ยวิ่งไม่ได
ไปแล้ว
้
ใครเอากล้องมาปะ
มึงไง
ไม่รู้ เอาวิทยุมา พระเอกกลับ
อะไรเนี่ยอุณหภูมิแช่แข็งระดับห้า
บ้าน มิ มีวิทยุด้วยว่ะ
เนี่ยพวกคุณพวกคุณกลัวอะไรกันนะครับกลัวกลัวอะไรโอ้
ได้ครับนำเลย
ย เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนแล้วนะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักผมจะพาไปตรวจลายนิ้วมงลายนิ้วมือกันนะครับว่าในห้องนั้น
งั้นนำเลย คิดถึงพี่บูมตอนถ่ายรูปเลยว่ะ <chuckles>
มีผีหรือไม่วันนี้คุณทำดีอวดผีแล้วหรือยัง
ยังครับ
มึงไม่ไม่เอามึงไม่เอา อี เอ็ม เอฟ บางอะงอกไม่เอ้ยผีเขียนผีเขียนผีเขียนเจเจผีเขียนครับ
โอเค ไป เต็มแล้ว กล้อง เต็มแล้ว
ผีเขียนอุณหภูมิแช่แข็งไปกลับกลับกันเรารู้ผีแล้ว
เออ เกลือ เกลือเกลือ
เรารู้ผีแล้วเรารู้ผีแล้วกลับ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 
วางเกลือ ไป
ด่วนด่วน
ไป
เรารู้ผีแล้วครับกลับครับอย่าอยู่เลยครับอย่าอยู่ครับอย่าอยู่ครับอยู่ไม่ได้ครับวิ่ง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 ขึ้นครับวิ่งกลับครับกลับเอ้ยติ๊กติ๊กยังติ๊กยัง
ไปอย่าอยู่ไป เป็นเนี่ยแบบเนี้ย ไปครับ ไป ๆ ๆ ติ๊กแล้วครับ
ติ๊กให้มันเป็นขีดค่าแล้วมันก็จะได้ผีนักการเมืองเว้ย อ่ะไม่พบผี
หายไป
เพราะเด็กกับ
เรื่องมึงเรื่องแบบอื่นมาใช่ไหมสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า
เออใช่
สถานนี้ที่ที่มึงจากมาใช่ไหมงอก
ป่าไอ้เหี้ย
เอา
โอ้ยเชี่ยแม่พ่อมึงตายแม่โอ้ย ตกใจป่ะ
กำพร้า ง่ายๆ
เอ้ยนี่มาอุ้ยห้องนี้มันอุณอ๋ออุณหภูมิปกติ ไม่กด V กด V ฟังดิมีผีป่ะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
กูตกใจไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ไอเทพมึงลองกด V แล้วมึงก็พูดเสียงไอตู่ดิ คุย
<chuckles>
เอ้ยเปิดไฟได้
สวัสดีผมเป็นน้องประชาชนนะ
สภาพ
เฮ้ยห้องห้องนี้สิบ
การหาผีมันมีร้อยแปดวิธีเข้าใจไหม
มีสิบ
อันนี้แล้วอันนี้อาจจะเป็นวิธีที่เก้าสิบเก้าก็ได้ ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย ได้ครับตอบกลับ
ไปมา
อุ้ยโบสถ์ อู้ไม่ใช่โบสถ์
ยังมาเข้าไปนะ ขออนุญาตสำรวจ อี เอ็ม เอฟ แป๊บนึง
ไอ้เชี่ยโรงอาหารอุ้ยกลัวกลัวน่ากลัวว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ
เชี่ย เชี่ยสามขีดสามขีด
อี เอ็ม เอฟ สามขีด
สามขีดเอง
อี เอ็ม เอฟยังไม่ห้ายัง
เค จะจะเขียนเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุณหภูมิศูนย์เลยอุณหภูมิศูนย์อุณหภูมิติดลบเลยเอาเลยห้อง
เพจกลาง เค
ห้องนี้แหละห้องนี้แหละห้องนี้ชัดเจนอ่ะ
อุณหภูมิแช่แข็ง
เชี่ยสี่ขีดแล้ว
เฮ้ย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 กูตกใจควันควันควัน
โอ้ ไปหมดแล้วสมองสมอง
อุณหภูมิแช่แข็งครับอุณหภูมิแช่แข็ง กูต้องไปหาเทพเอาสมุดให้เทพมาวางสมุดก่อน
ไม่ได้เอาสมุดมา
เอ้าไอหมา <laughs> เทพขอโทษ
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก็ได้เดี๋ยวกูไปเอาเองไอ้งอกมึงเฝ้าห้องนี้แป๊บนึง
เฮ้ย กอด จีจีจีรอกูจีจีจีไอ้เหี้ยกู
<laughs> ไปไปกับกูไปกับกูไอ้สัส อุ้ยมีชั้นบนด้วยแต่กูเจอห้องผีแล้วไอ้งูไอ้หมา เฮ้ยเหี้ยตกใจงอกสัตว์เฮ้ยแม่งหน้าโคตร เทพอยู่ไหนอะเทพ
เชี่ย
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ว้าวเทพระวังเอาไว้นะเว้ยผีล่าเมื่อไหร่มึงตายแน่ พวกกูอยู่รถแล้ว
สมาชิกของคุณเป็นโกสอีเวนต์
อ้าวไอ้ห่า มึงก็อยู่รถนี่หว่า
<chuckles> โอ้ยรถยังไม่เยอะเลยสิ
เทพหยิบสมุดมาเทพมึงหยิบสมุดมา มาเลยครับเชี่ยตกใจ
ขอกินหน่อยมั้ยนะ
อุ้ยเสียงอะไรเอ่ย
อร่อย
อ๋อไฟดับไฟดับ
<chuckles> เดี๋ยวไฟดับมีเสียงด้วยเหรอ
เว้ย เออเงียบลงเมื่อกี้ กูเปิดเสียงให้ดังๆก่อนเพื่ออรรถรส
อ๋อเมื่อกี้กิน องุ่น
เร็วเข้า
โอ้ยมันไปไกลจังวะ
มันอยู่ตรงนู้นนะห้องใหญ่ๆเลยอ่ะกลัว
โอ้ยกลัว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 โอ้ยกลัวจังเลย
ขอให้มันเจอดีขอให้มันเจอผีเข้าดัก
ห้องนี้เหรอ
อุ้ยเราห้องอย่างมืดเลยเปิดไฟไม่ได้ด้วยหมา
โอ้ย
มาตรงนี้มาตรงนี้ เอาสมุดวางเนี่ยกลางเลยเนี่ยตรงนี้
ท่านบอกว่าให้เพื่อนกลายเป็น ghost event ด้วยนะ
อุ้ยเชี่ยกูตกใจหัวใจข้างบนหัวกู เอาวางวางเออวางนี่เลย
เนี่ย ปาร์กิ้ง
รอดูนะคะว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า ในวิชั่นเปิดดูก่อนเผื่อมีรอยนิ้วมือแล้วกูมองไม่เห็น
เชี่ย เชี่ยขีด เอ็มเอ็มห้า
อี เอฟ ห้าใช่ไหม อี เอฟ ห้าใช่ไหม
อืม
อี เอฟ ห้าค่ะ เดี๋ยว ฮัลโหล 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 ฮัลโหลมา อุ้ยเหี้ยเสียงเหมือนยุง
เอ้ยถือไฟเลยดิเฮ้ย
H A H A อะไรวะ H A O O L เฮ้ย
เอ้า
H E ใช่ปะ Hello เขียนไง ไปแล้วกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
กลับบ้านเลยปิดประตูพ่อตาย
เฮ้ย
อ่าพ่อตายใครไม่รู้พ่อตายแล้ว
อันนี้กูไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยอันนี้กูไม่เกี่ยวนะ
อ่า
ไอ้กูไม่รู้นะ
อ่าเรียบร้อย
ผีปิดหรือเปล่า อ้าวแล้วกูวางทำไมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเจก่อนเอาแล้วมึงก็รีบเกินเอาเอากูกูเอาเอา ไม่พบผี
<laughs>
<laughs> มึงเล่นยังไงไม่พบผีวะ
มาบ่อยนะประชาชนนะเดี๋ยวอาตมาจะช่วยเอง
โอ้ยโกนโอ้ย โกน
หยิบเลยครับหยิบ
อะไรนะ
มัน
นี่มันมืด
กรรม
หยิบอุปกรณ์เลยครับ
สภาพของผี
หยิบหยิบไฟฉายไปคนละอันแล้วก็เทพหยิบสมุดด้วยมึงอ่ะ
ไฟฉายอยู่ไหนวะ
อ่าเดี๋ยวผมสวดเองนะ อ่าอาปุจโยอุพังพาลา
เชี่ยแม่ไหม
อ่าสวดพร้อมๆกันมันจะได้ไม่เห็น อ่ะ
คือไปให้ที่ฟัง
คุณต้องมาอ่านก่อนว่ามันเขียนว่าอะไรมาอ่านนะครับ
อ่านะครับได้ครับได้ครับ
ครับครับ
มีสมาชิกของทีมคุณเป็น ghost event นะครับผี
อ่าหมวยน้องประชาชน
รับผีบิดเทียนปิดเทียนจับภาพของผี นะครับ
อ่ารู้แล้วนะหมวยน้องประชาชนแล้วก็
ครับผมครับ อันนี้อะไรฟาร์มเฮาส์เฮ้ยฟาร์มเฮาส์
ต้องไป ฟาร์มเฮาส์นะค่อนข้างที่จะอร่อยเลย น้องประชาชน ขำอะไรผมไม่ขำคุณ
กูไม่หอม
บูบระวังระวังพระอาจารย์ครับระวังผีใส่ด่างนะครับพระอาจารย์นะ
ไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่กลัวนะผีเผลอไม่มีจริงนะผมน้องประชาชนนะ
กลัวมาไม่ให้เราผิดอ่ะ
<laughs> ถ้ามึงถ้ามึงทิ้งทำไม <laughs> ครับ
ไม่รู้กูเล่นไม่เป็นอ่ะ เสียงนกกรงว่าจงมันวิก จอกวิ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 กจอกจอกวิกุลิตีแกว่ง
จอกคุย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 จอกคุยคุยแปด ไม่อยากแดดอยากเป็นเจ้าของ
เจ้าของถ้าได้มาเลีย
ถ้าได้มาเลีย
เฮ้ยไม่มีห้องนี้ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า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 
เฮ้ย
ประตูดิ
เฮ้ยทำไมมันเป็นเย็นเย็นตรงนี้อุณหภูมิออกมาเลยอะ อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
ห้องน้ำเย็นอยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยทีมสมาชิกทีมของคุณเป็นโกสไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย โค้ดคืออะไร
เฮ้ย อะไรวะ
โค้ดโค้ดคืออะไร
ห้องนี้อ่ะผีไงโกสแปลว่าผี
อ๋อเหรอ
โค้ดแปลว่าความสงบสุข
คุย ใครสอนมึงมา
สภาพ
เฮ้ย
รับใต้อะไรห้าเอ้ยเอ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้อุณหภูมิแบบติดลบเลย อุณหภูมิติดลบเลย
เฮ้ย
อี เอ็ม เอฟ ห้าเปล่า
เออ
อี เอ็ม เอฟ ห้าเปล่า
สี่ขีด สี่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 
วางสมุดวางสมุด อี เอ็ม เอฟ ห้าเลย อี เอ็ม เอฟ
สี่
อ๋อ อี เอ็ม เอฟสี่
กูบอกสี่
แต่ว่าอุณหภูมิแช่แข็งติ๊กเลยติ๊กแค่ขีดอะ
เอาขีดด้วย
เขียนเว้ย
โอ้ยเขียนด้วยหมา
เขียน
อุณหภูมิแช่แข็ง
ผีเขียนด้วย
แล้วอะไรอีกไหมอุณหภูมิแช่แข็งแล้วอะไรอีกไหม
เดี๋ยว อี เอ็ม เอฟ อะรอดูก่อนว่ามันจะห้าไหม แต่ไม่มีมีผีเลยโอ้ยผีกาก
ห้าห้าหรอ
ไม่มันสองเองอะ
กูเปิดไฟฉายเองเนี่ย
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ทำไมไม่แสงเลยวะ มึงขึ้นดีเอฟไอสัตว์กูอยากไปแล้วเนี่ย
ฮัลโหลผีฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเชี่ยตกใจหน้าไอ้โง่ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่อะ เฮ้ยเอ้ย
สี่ยาวเลย
ได้ไปไหน
ไปเอาไอ้นี่มาดิไอ้ ไฟฉายม่วงอะ
มึงก็เฮ้ยเฮ้ยจนกูกลัวเนาะไอ้เหี้ย
โทษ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 
กู กูกูได้ยินเฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่าอะไรกูเกือบวิ่งไอ้สัตว์
วางไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เชี่ยโง่โคตรน่ากลัวไอ้เชี่ยเมื่อกี้เหมือนผีมันเดินตามออกมาจากบ้านอะไอ้สัส
เรายังไม่ เราไม่ดับรถหน่อยเหรอ
ดับไม่ได้
อ๋อเหรอ
อุ้ยคืนที่ดาวเต็มฟ้า
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
มีไอ้นี่ไหมครับเนี่ย อี เอฟ สามอ่ะ
มาถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ถ่ายถ่าย
มันเป็นเหมือนผีผีของไทยป่ะไอ้เหี้ยที่แบบไม่เห็นตัว
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
วางเกลือหน่อย
โอ้วัง
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรเสียงเดินอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
กูไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเสียงเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลือเดินเกลือเดินเกลือเดินเกลือ
ไปแล้ว รอด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูเดินช้า
เกลือเกลือเดินเกลือเดินเกลือเดินไอ้เหี้ยเกลือเกลือเดิน
ช่วยด้วยกูเดินช้า
ไป <chuckles>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเกลือเดินได้ไอ้เหี้ยแม่งกลัวกลัว
อะไรวะเนี่
เดี๋ยว
กลัวกลัว
ย
เดี๋ยว
เกลือ
ปิดประตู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 หนีไอ้งอก
เอาให้กูติ๊กก่อน
เอาเหี้ยกูโดนทิ้ง กูโดนทิ้งไอ้เหี้ย
ยูเลอีไม่พบผีเขา
เอาไหนแม่เนี่ยนะ
เออเอามาเหอะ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 
เฮ้ย
เอามาเหอะ
เออ
ในบ้านวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ รับผีปิดเทียน อะไรเนี่ย จับภาพของผีแล้วก็อะไรเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ป้องกันผีจากการล่าสัตว์ด้วยอะไรเนี่ย crucifix เออป้องกันผีด้วย crucifix ซึ่งกูไม่มี crucifix แล้วกูจะป้องยังไงอ่ะ
ไอ้แจ็คไง
หยิบเลยฮะอย่ายอง อย่าดูถูกสิ่งที่เรียกว่าเล็กอุ้ยเชี่ยหงอกแม่งโคตรน่ากลัว
อู้ สัตว์ตกใจงอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโอ้ยอุณหภูมิสองห้องนี้อุณหภูมิสอง เฮ้ยมาถึงก็
อย่า
อ่า
เจอห้อง
ฮ่า
อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ สอง
วางสมุดเลยฮะ
เดี๋ยว ฟังเสียงก่อน
หากระดงกระดูกอ่ะมันมีให้หาปะอุ้ยมีห้องใต้ดินด้วย
เออไปเลย
รอหน่อยเทพเอ้าไอสัตว์
วู้
อะไรจี
everyone everyone ดูนู่นสิ everyone อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
โอ้ยก่อนโอ้
ตกใจไอ้ตัวใหญ่ๆน่ะ
ยอะไรแตกอ่ะเอ้ยอะไรแตกครับเนี่ยอุ้ยอะไรแตกอ่ะเอ้ย เฮ้ยก่อนโอ้อย่างนั้นแหละ อุ้ยเหี้ย
โอ้ยก่อน อย่างนั้นเลยลึกกว่านี้อีกก่อน
อย่าอย่า
ขอขอลึกกว่านี้ บันจี้กรรมเลยก่อน
ไม่มีชั้นข้างบนด้วย
แต่ดูในบ้านมันก็ไม่ค่อยเล็กนะ
มีแมว เออเนาะข้างหน้าแม่งโคตรเล็กเลยในบ้านโคตรใหญ่
กูนึกว่าบ้านออกเกี้ยแห่งแก๊งแมลงสาบไอ้สัตว์
เออเหมือนอยู่ดิ
เฮ้ย
บันไดยาวสิบเมตร
เอ้ยอะไรเอ้ย
เฮ้ยประตูปิดเอง
เอ้ยเอ้ยเทพเจอพินิหารเลย
เฮ้ย อภินิหารประตูปิดเอง
เฮ้ยเสียงน้ำไหล
เสียงน้ำไหลต้องไปปิดน้ำ อ๋อนี่ไง
ดับไปแล้ว
เสียงฝักบัวไหล
โอ้โหอภินิหาร
เชี่ยไฟ ไฟกระพริบไฟกระพริบ
ปิดห้องดิไปปิดห้องดิปิดห้องดิ
ไฟกระพริบ
เฮ้ยกลับบ้านแล้วนะเจอกันไปละ
ไฟกระพริบหรือไฟกระโดดหล่น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรแล้วมึงจะเฮ้ยทำไม
<laughs> มันจะเฮ้ยอะไรเยอะแยะวะ
กูกลัวไอ้เหี้ย
กูกลัว เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยงอกเฮ้ย
ไฟกระพริบ
เสียงอากาศแม่งหายไปเลย ทางนี้
ฮะ เอาไว้น้ำน้อง เฮ้ย
เทพมึงวางสมุดในห้องอุ้ย อุ้ยเขียนผีเขียนผีเขียน
งอกงอกไปงอกกูไปเปิดประตูงอก
ผีเขียนผีเขียน
เป็นมารยาทผู้ดีปิดประตูอัดหน้าผีแม่งเลย
ผีเขียนแต่อุณหภูมิไม่ใช่แข็งนะแต่ว่ามันอุณหภูมิมันอันนี้เฉย
อี เอ็น เอฟ อี เอ็น เอฟ ไม่ขึ้นด้วย E N อี เอ็น เอฟ แค่สอง
เทพมันทำอะไรอะไอเทพอะ
แล้วใครมันปิดอย่าให้กูรู้นะไอสัตว์
มามาเป็นเพื่อนหน่อยอีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ไปเอาไฟฉายมาส่องยังไฟฉายม่วงอะ
ขอมาดูเอง
ยัง
ยัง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 
เอามาส่องเออนี่แหละเทพ <laughs> นี่แหละ ไอ้เชี่ยเดินลงมาอย่างมากเลยเมื่อกี้กูเลยยังชอบเลยไอ้สัส
<laughs>
มาแท้
คือคือมาแท้
<chuckles> เรานี่ของจริง
ส่องส่องเลยครับส่องเลยครับพระอาจารย์ครับข้างในนี่มีอะไรปะครับหมอหมอหมอ
ฉันจะไปละ
ได้นะ
ปุ๋ม หมอปุ๋มครับหมอปุ๋มมีอะไรเปล่าครับหมอปุ๋ม
อืม
พี่เขียนว่าอะไรอ่ะไอสัตว์โง่อ่ะ
อะไรลิฟอะไร
เฮ้ย นี่ ใครมันเอากระดาษมาแปะวะ
อี เอ็ม เอฟสี่ ไหนอะ
อะ
ไม่มีเลย
วางวางเกลือไว้ไหน
ด้านบนอะ ด้านบนอะ
วางเกลือไว้หน้าห้องแล้วกัน
เออ เออวางเกลือไว้หน้าห้อง
วางส่องไฟฉายให้ดิ
วางเกลือวางเกลือเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยผี
ยรอยตีนรอยตีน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 
ไหน
ตีน
รอยตีมันเข้ามามันเข้ามา
ตีน ตีนตีนตีน
เจอกัน ไปแล้ว
อะไรอ่ะวงออมเหรอคืออะไรอ่ะวงออมผีเหรออ่ะกูเอาวงออมผีแล้วกันอะไรคือวงออมผีไม่รู้แต่เป็นรอยตีนอ่ะ ไปแล้วครับ
วิ่ง
โอ๊ย หล่อดิเว้ย <chuckles>
เหี้ยงอกไอ้
ไป <chuckles>
ด้วยงอกดิแม่งทะลุกระจกเลยสัส ไปแล้วครับเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
<chuckles>
อย่าเพิ่งปิดเราต้องสรุปกันก่อน อี เอ็ม เอฟ มันไม่ห่าอุณหภูมิมันแช่แข็งก็ได้อะอุณหภูมิแช่แข็งก็ไม่ได้อีก วงออมผีอะกูใส่วงออมผีไปกล่องวิญญาณคืออะไรถ้ามันตอบเฮ้ยเดี๋ยวกู เอาไปล่าท้าผีก่อนกล่องวิญญาณ เอาแล้วมึงทิ้งกูเหรอไอ
<chuckles> เฮ้ย เอานี่
ออนี่
ตัวอะไรวะ
ผีออนี่ แม่งไม่ถูกสักอย่างไอหมา
ผีหลอก